วัสดีค่ะ
มาเฮ็ดมาสร้างเอาดอกปู่
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะวันนี้เราจะพามาชม
ให้ลูกให้หลานได้อยู่ซุ่มกินเย็น ให้ได้ร่ำร่ำรวยรวย
ไผมาอยู่นี่แน่
น้องคำล่า
ก็มี
ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะ
นางคำลา มาจากฝั่งลาวพุ่นล่ะเพิ่นบ่มีหม่องเพิ่งพาอาศัยก็เลยว่าให้มาอยู่นี่มาขอส้นหม่องเพิ่งหม่อง เซานี่ล่ะ เพิ่นว่ามันซุ่มมันเย็นเพิ่นว่าหม่องนี้หม่องร่ำหม่องรวยหม่องบ่อึดบ่อยากลูกหลานก็เลยอยากมาขอส้นขออยู่ น้องคำลานี่หยังก่อน
เพชรลำเพลินเพชรน้อยเพชรลำ
เพชรลำเพลินเพชรน้อย มาจากฝั่งลาวพุ่นล่ะคำล่าลำนคร นางเป็นศิลปินเป็นหมอลำหมอร้อง ก็เลยว่าบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาลูกหลานก็เลยสิมาขอพักขอเซาอยู่หม่องนี้ ให้ลูกให้หลานได้เพิ่งพาบารมีแหน่ปู่เอ้ย
บ้านหลังนี้บ่มีเจ้าบ่มีจอม บ้านหลังนี้คอยถาคนสิมาสร้างมาแปลง
จ้า
บ้านหลังนี้คอยเจ้ามาตะดนแล้วเมื่อถึงเวลาวาสนามาถึงแล้วปู่ก็จะย่อยกตกแต่งให้เจ้าได้เป็นเจ้าบ้านเจ้าเฮือนผู้อยู่ผู้ครอง ฉะนั้นแล้วตกแต่งแล้วเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างกะเอามาเบิ่งของ
อันนี้พระพุทธรูป
อันนี้ก็ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้มาหนุนนำบารมีดวงชะตาชีวิตของลูกของหลานทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มาค้ำมาคูนมาเพิ่มมาพูนขอให้ลูกขอให้หลานมาอยู่นี่แล้ว นอนก็อย่าหลับอย่าไหลอย่าเพ้ออย่าปวงทุกอย่างไหวพระดีเรียบร้อยแล้วก็ขอให้
เศร้ากัดแขวในเด้อปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกให้หลาน ได้ดีได้งาม
มากัดแขว เป็นจังได๋จังสิเศร้ากัดแขว
มันสูญให้คน
มันสูญให้คน มันสูญให้ผู้ใด กัดแขวอยู่กวดๆอยู่ แล้วก็น้องภูมิอีกผู้หนึ่งเด้อ เขาสิมาอยู่นำกันเป็นแบบเลขาเป็นพี่เลี้ยง
โอมเสคเนยานะมหาโอมเสคเนยานะมหาโอมเสคเนยานะมหา สามสิ่งนี้ที่ได้มา ปู่ก็ขออัญเชิญ พ่อแก่มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานศาสตร์และศิลป์การแสดงลูกหลานอธิษฐานจิตคิดสิ่งใดขอให้เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ให้ความดังความปังนั้นจงมาเกิดมี ด้วยคำที่ว่า จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ
มาอยู่กับหลานเด้
ปู่เด้อ ให้พาลูกพาหลาน ลูกหลานก็ขอเงินขอทอง
ให้เฮงๆ รวยๆ
ให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อปู่
เป็นหมอลำหมอร้องค่ะ ให้โด่งให้ดัง คำหล้าเป็ดน้อย ประกาศลำละคร เพชรลำเพลิน ให้ลูกให้หลานได้โด่ง
มีอีกบ่ อันใดอีกบ่
นั่นเดี๋ยวปู่ เออ
อันนี้เพชรเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงของนาคานาคราช
เจ็ดแสง
ก็จะมีนาคานาคราชทั้งสี่ทิศ สี่ตระกูลเก้าสายญาณ ปู่เอามาให้พวกเจ้า ถ้าว่าแม่นเชื้อสายลายแลนของปู่ก็บ่ได้รับของสิ่งนี้ ปู่ก็ขอสิ่งนี้จงบังเกิด จงประสิทธิไว้กับลูกกับหลาน ให้ลูกให้หลานได้มีสีมีสัน ให้ลูกให้หลานได้มีแสงแห่ง แสงฮุ่งเฮืองเหลืองเลื่อม ขอพลังอำนาจแก้วจักรวาล จุดธูปดอกหนึ่ง นางคำลา ไปปักประตูซ้ายขวาข้างละดอก บอกเปิดให้สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา บอกว่าเปิดเอาทรัพย์สมบัติ บัดนี้ปู่มาเปิดสมบัติให้ แล้วก็ไปเปิดเอา เปิดประตูทรัพย์สมบัติ
ร้อยล้านพันล้านมาไป ให้เข้ามาเร็วๆ ด่วนๆ มาเอาตัวลูก
ย่างไปนะคะ ย่างไปตลอด
โอ้ยเนาะ
เป็นจังใด มีขันน้อยบ่
ขันน้อย ขัน
มีขันน้อยอันใดก็ได้ มีน้อยๆ ปู่จะทำน้ำทิพย์ให้
โอ้ มีไหมลูก โอ้ตาย
อย่าให้มันได้เมือบ้านซะ หัวสักหัวขวมอยู่นี่แหละ
ลูกกะยา
สัคเค กาเม จะ รูเป จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา เทพที่ปกปักรักษาบ้านเรือนหลังนี้จงเสด็จลงมา ข้าพเจ้าจะขอเอาพลังอำนาจพลังบารมี ให้พวกเจ้าได้ดูแลคุ้มครองลูกหลานของข้าพเจ้า ที่มาอาศัยอยู่ณที่นี้ ขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมารับขันมาลาดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา ทุกสิ่งทุกอย่างมีข้าวสาร
ไม่ต้องเต็มมากหรอกลูก
มีข้าวเปลือกนำมา เพื่อที่จะถวายแด่องค์ท่านขอองค์ท่านจงรับ เมื่อรับแล้วขอความสุขขอความเจริญ จงเกิดจงมีกับลูกกับหลาน ผู้นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ณบ้านหลังนี้ก็ดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าได้รับฉันทานุมัติจากข้าพเจ้าแล้ว ภูมิเจ้าที่เทพไทยเทวาเทวดา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ให้ทุกๆพระองค์ จงมาอำนวยอวยพร ให้เขาที่อยู่บ้านหลังนี้ทั้งสอง จงดี จงดีจงงาม ตามกาลเวลา ให้นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบนมือไปก็ให้ได้แก้วมณีโชดโชดหายยามาพานม่านหายยามาต้อง ขอให้สิ่งจองหองจงลบหนีไปข้าพเจ้าจะขอเอาน้ำทิพย์น้ำพระพุทธมนต์ปัดเป่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาเทวดา จงเสด็จลงมา ให้ลูกให้หลานล่วงเป็นดอกพิกุล ให้เป็นพิกุลให้หอมกุลหอมไปก้องไกลดังไปทั่วทุกสารทิศดอกพิกุลดอกนี้คำลาดอกนี้ ลูกหลานดอกนี้ ดอกพิกุลดอกนี้ล่วงไปหาผู้ใดก็ให้มีตั้งแต่คนหักคนหุ่มคนหอม ให้คนได้ดมได้ดอม ทุกสิ่งทุกอย่าง ฟังเสียงแล้วก็ให้เขาได้อิ่มอกอิ่มใจ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพไทยเทวา เทวดา สิ่งใดที่มันบ่ดีมือนี้ข้าพเจ้าจะขอปัดเป่า ปัดเป่าออกไป อย่าให้มีสิ่งใดมากำกายอยู่หม่องนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เอาอีคำลามาย่อเอาอันนี้ให้แม่เป็นผู้ไปปัดเป่าสิ่งหยังไหลออกไปหน้าบ้าน ปัดออกไปจังซี่ ซิดออกไปหน้าบ้าน ยกไป
เป็นผู้ถืออีแม่เป็นผู้ซิดออกไปพุ่น
ไล่ทางนอกออกไปทางในไล่ออกมาทางเดียว
ทางนี้เนาะปูไปทางหลังมันบ่ปู
ไล่ทางพุ่นออกมาทางพี
ออกไปประตู
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ